สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่วันนี้เป็น แกรนบลูพรีเมียมนั่นเอง ซึ่ง ได้ลองเล่นหลายๆตาแล้วสนุกดีนะฮะ สนุกพอๆกับไนโรสแต่ว่า ส่วนตัวแล้วอาจจะมีความขัดใจเล็กๆน้อยๆในการเล่น เพราะว่าอาจจะเพราะเล่นไนโรสมานานก็เลยติด mechanic ของไนโรสในหลายๆตัว ซึ่งแบบ น่าจะเหมือนไนโรสนะ แต่จะดีกว่านี้นะ ประมาณนั้นนะ ก็จะยืนหลักเป็นของโครงหลักๆ ก็จะเป็นโครง V ไปเอาตัวเสริมของไนโรสที่ไม่ติดชื่อมา ก็เริ่มที่ตัวเริ่มนะครับแน่นอนว่าตัวเริ่มไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วในแกนบู หาอะไรดีกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ กูรูนัส skill นะครับ เป็นตัวเริ่มแล้วก็ skill Hollow นะ มี Hollow แล้วก็จีเบก1เมื่อตกลง drop zone จากช่อง rear ได้หงาย2 dam ตกลง drop zone ด้วย ความสามารถ Hollow ได้หงาย2 dam นะ Hollow คืออะไรเผื่อสำหรับคนที่เพิ่งจะมาเล่น Hollow คือการลง rear เราสามารถสั่งให้มันติด Hollow ถ้ามันติด Hollow แล้วจบ turn มันจะตายทันทีนะครับ ตัวหลักแน่นอนนะว่า มันเป็นพรีเมียม เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เป็นบัตเคิร์ดนะครับ บัตเคิร์ดต่อให้ไม่ stride มันก็เก่งนะ เป็น protect ยืน 12,000 ใน turn เรา ถ้าใน drop มี 10 ใบหรือมากกว่ามันจะบวก 5,000 บวก cri แล้วก็ active นะครับ once per turn counter blast soul blast call การ์ดจากหลุม 1 ใบ call ลง rear ตัวที่ call มาบวก 5,000 เอ้ย blast soul call 1ตัวจาก rear ไอ้จากหลุมลง rear ตัวนี้จะบวก 5,000 ต่อเกรดเพราะฉะนั้นถ้า call เกรด1ก็บวก 5,000 call เกรด2ก็บวก 10,000 call เกรด3ก็บวก 15,000 นะครับ ใช้ง่าย แน่นอนว่า ความโหดเหี้ยมมันเริ่มจากตัวนี้นั่นเองนะ มังกรไร้ชีพสคัดดากอนตัวใหม่นะครับ มี protect ยืน van ได้ แต่ว่าไม่สามารถ call ได้นะ ไม่สามารถ call ลง rear ไม่สามารถ call ลง guardian มีอยู่2อย่างของมัน ถ้าจะลงหลุมได้คือ call ได้จากหลุมต้อง superior call จากหลุมอย่างเดียวไม่สามารถ call จากมือได้นะ ถ้ามันจะ call จากหลุมยังไงหนึ่งคือตอนนี้มันง่ายขึ้นเพราะเป็นพรีเมียม สามารถเอามาทิ้ง stride ได้ สองเอามาจากโม่ ใช้ตัวที่โม่3โม่2โม่1หรือ บา PG แล้วทิ้งมือ เพราะมันเก่งมากนะ van rear ใน turn เรามันจะบวก 2,000 ตามจำนวน drop zone drop zone มี 5 ก็บวก10,000มี 10 บวก 20,000 แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในโจมตีนะฮะ retire เลือกไม่ retire ไม่ได้นะ บังคับ retire นะครับ มันไม่ได้บอกว่าคุณสามารถนะ มันบอกว่าเมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในโจมตี retire นะครับ ช่อง rear แฟงเกนแฟงเกอร์ไวโอเลนแฟงเกอร์ เป็นท่าปิดอีกท่าหนึ่งซึ่งมาในพรีเมียมก็จะค่อนข้างใช้ยากหน่อย skill active van rear นะครับ once per turn soul blast 1ใบที่เป็นเกรด3ทิ้งการ์ดไปอะไรทิ้งการ์ดกี่ใบก็ได้บนมือ ตัวมันจะบวก 5,000 จนจบ turn แล้วก็ในการต่อสู้ที่อยู่โจมตีคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ด พิทักษ์ ที่แล้วก็การ์ดที่เป็นเกรดเดียวกับการ์ดที่เราถูกทิ้งลงจากมือได้ สมมติว่าเราให้มันตีลงมาปุ๊บ soul blast เกรด3แล้วทิ้งเกรด0เกรด1แล้วมันตีปุ๊บคู่ต่อสู้จะไม่สามารถ call guardian ที่เป็น พิทักษ์หรือ Perfect Guard ที่เป็นเกรด0เกรด1แล้วก็ protect ได้ แต่ สามารถคุณพ่อทิ้งเกรด0กับเกรด1ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาจะสามารถเอาเกรด2มาการ์ดได้ เกรด0กับเกรด1ก็ไม่สามารถการ์ดหรือคุณพ่อทิ้งแค่เกรด1อย่างเดียว เขาก็จะไม่สามารถปา protect PG เกรด0 PG เกรด1แต่ยังสามารถปาด้วยเกรด1แล้วก็เกรด0ที่เป็น การ์ดธรรมดาที่เป็น trigger ธรรมดาการ์ด 20,000 การ์ด 15,000 พวกนี้ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหลือใบเดียวเพราะว่า ถึงแม้เราจะปา0ปา4เอ้ยปา0ปา1ไปเขาก็ยังมี G guard อยู่ ซึ่งมันก็ บวกแค่ 5,000 บวกแค่หมื่นมันไม่ตก trig เลย มันก็ปิดเขายากเนี่ยก็เลยใส่แค่ใบเดียวแถมแกนบูมันลงหลุมไปแล้วก็สามารถชุบมาได้เรื่อยๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใบเดียวก็เล่นได้นะครับ เพราะว่าอีกใบหนึ่งเราไปใส่คนนี้นั่นเอง ในสตอมสุดเก่งนะฮะ skill แรก Hollow skill ที่ 2 ช่อง rear guard G break 1นะครับ เมื่อจบการต่อสู้อยู่นี้โจมตี Vanguard ถ้ามันอยู่ในสภาพ Hollow counter blast 1นะฮะ เลือกการ์ดที่ไม่ใช่ตัวมันเองจากหลุม call ลงช่อง rear ที่ไม่มี unit อยู่ สามารถไป call เอาสคัตดากอนตี ตีเสร็จนับหลุม สมมติมี10ใบก็ตีออกที่32,000ตีเสร็จแล้วตาย อีกข้างหนึ่งเอาข้างนี้บิด counter blast 1ชุบสคัตดากอนมาใหม่ combo ง่ายๆของมันนะ แล้วก็อีก skill นะครับ เมื่อเข้าช่อง van blast 1 soul 1เปิด5หา Hollow 1ใบขึ้นมือ ซึ่งพยายามอย่าให้มันลง van เป็นดีนะครับ ให้มันลงหลุมไปลงข้างไปนะ อย่างที่บอกไปว่า deck G ของแกนบูอ่ะมันเล่นยากเพราะว่า มันไม่มีตัวโม่ต้นเกม ผมก็เลยใส่ลุนเชดมา4ใบ เป็นเอามาเล่นต้นเกมได้ แล้วก็ท้ายเกมมันก็ยังเก่งอยู่ skill นะครับ van rear เมื่ออยู่ในโจมตี Vanguard ส่งการ์ด top deck 2ใบลงหลุม ตัวมันจะบวก 4,000 อีก skill นะฮะ control continue ช่อง rear guard ใน turn เรา ถ้า drop zone มี 10 ใบหรือมากกว่าตัวนี้จะบวกอีก 4,000 เพราะฉะนั้น ถ้าเรามี drop 10 แล้ว แล้วเราโม่อีก 2 มันจะออกที่ 17,000 โดยที่ไม่ต้อง boost เลย แถมเรายังสามารถโม่หลุมออกมาเพื่อหาตัวเล่นได้อีกนะครับ ตัวนี้มาจาก TD ของไนโรสเนอะ TD เท่าไหร่วะ TD 8 เป็นโคลัมบานะเป็นตัวรับ boost นั่นเอง เมื่อนี้โจมตี Vanguard ถ้าอยู่นี้ถูก boost counter blast 1เลือก drop zone 1ใบ call ไม่ต้องไม่สนเกตด้วย call drop 1ใบได้เลย คุณจะไป call ไนสตอมก็ได้ จะไป call แก๊สดากอนอีกทีนึงก็ได้ เอาไนสตอม call ตัวนี้มาก็ได้ แล้วเอาตัวนี้รับ boost call แก๊สดากอนมาอีกทีก็ได้ หรือ ถ้าข้างนี้มีตัวอยู่ก็ไป call ไม่ต้อง call ลงช่องว่างด้วย มัน call ลงอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้น ไม่เหมือนกับไนสตอมที่จะต้องลงช่องว่างใช่ไหมอันนี้เอาแก๊สดากอนมาทับไนสตอมก็ได้ แล้วก็ไนสตอมตีอีกรอบหนึ่ง ประมาณนี้ เกรดสองมันจะค่อนข้างใส่ของน้อยเพราะว่าแกนบูมันชุบได้และมันมีตัวโม่เยอะ เพราะฉะนั้น เปอร์เซ็นต์ที่พวกนี้มันตกหลุมมันสูงมากอยู่แล้ว นอกจากว่าคุณจะตก trigger รัวๆนั้นก็ แย่แย่แย่เกินไปนะ พลปืนใหญ่โครงกระดูก Hollow นะครับ skill แรก skill สองเมื่อเข้าช่อง rear guard จาก drop counter blast 1 retire คู่แข่งหนึ่งใบแล้วก็ได้จั่วหนึ่ง แล้วก็เหมือนเดิมคู่หูคู่เก่งของเรา King Serpent เมื่อเข้าช่อง rear guard จาก drop ได้ soul charge 1แล้วก็หงายหนึ่ง dam ตัวช่วยตีแรงอีกตัวนะครับเนโกรุก Hollow skill แรก skill 2 G-Break 1เมื่อนี้โจมตีจะบวก2,000เป็นตี11แล้วก็ถ้าติด Hollow ด้วยจะตีบวกอีก5,000เป็นตี16ก็ถ้า Hollow ด้วยจบ turn ก็ตาย ตัวโม่ต้นเกมอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น ชายสุดฟู่ฟ้า หรือชายสุดหล่อโรมิโอนั่นเองนะ skill บนเมื่อมี drop zone 10ใบหรือมากกว่าอยู่นี้จะบวก 4,000 เป็น boost 12 หรือตี 12 เลย ตีเข้า van ง่ายๆเลย แค่มีหลุม 10 ไม่ต้องเสียอะไร แถมเป็นตัวที่ช่วย boost แรงอีกต่างหาก อีก skill นะฮะ เมื่อถูก ride ทับในช่อง van counter blast 1เอามือหนึ่งใบเข้า soul ส่งการ์ด3ใบจาก top deck ลงหลุม เอาหลุมหนึ่งใบที่ส่งไปอ่ะขึ้นมือ ใช้ง่ายๆอ๋อไม่ต้องเอา3ใบให้ลงด้วย เอาใบไหนก็ได้ในหลุมขึ้นมือเลย โอ้ง่าย ยิ่งใช้ง่ายใหญ่นะครับ เป็นตัวนี้เป็นตัวช่วยเพิ่มบอร์ดแล้วก็ช่วยหงาย dam นะ ให้มันลงหลุมไปเยอะก็ดี Dancing Calas Active Drop Zone นะฮะ บายตัวมันเองหนึ่งใบ แล้วก็เอาตัวมันเนี่ยจาก drop zone อีกหนึ่งใบอะมาลง rear หงาย dam มันต้อง skill มันต้องอยู่ใน drop สองใบแล้ว แล้วก็กด skill จากหลุมครับ เอาหนึ่งใบไปบาย แล้วก็อีกตัวหนึ่งมาลงมาช่อง rear หงาย dam นั่นเอง คุณพ่อติดผีน้อยเบลไว้หนึ่งใบนะครับ เอามาตีแรงแล้วก็หงาย dam เมื่อนี้เข้าช่อง rear จาก drop มันจะบวก2,000เป็นตี9,000เกรดเป็นเกรดหนึ่งนะที่ตี9,000แล้วก็ใน battle phase ของฝ่ายใดก็ได้นะครับ เมื่อนี้ตกลง drop zone จากช่อง rear ถ้า van เป็นไนโรส สามารถ เอามันกลับใต้กองแล้วหงาย dam ในโรสใน deck นี้คุณพ่อใส่ PR ไว้นะ เพราะฉะนั้นเอามาเล่นกับ PR นี่แหละ เพราะว่าต้นเกมมันก็ปูไม่ได้อยู่แล้ว มันเป็น เอามาเล่นกับ PR โดยเฉพาะเลยนะครับ เกรดสามมาเยอะแล้ว แล้วคุณพ่ออยากจะเอา ไอ้มังกรเกรดสามลงหลุม เพราะฉะนั้นคุณพ่อเลยใส่ทิ้งสไตล์ไว้สองใบ พยายามเอาเกรดสามลงหลุมแทน แล้วก็อีกหนึ่งใบใส่เป็นจัปปี้จริงๆถ้าคิดว่าเบลใช้ยาก แล้วมีจัปปี้ใส่จัปปี้ไปสี่เอ้ยจับใส่จัปปี้ไปสองเลยไม่ต้องใส่เบลก็ได้ แล้วแต่ชอบเนอะอันนี้คุณพ่ออยากจะเอามาเล่นกันในโรสเฉยๆนะครับ จัปปี้ skill นะฮะเป็นเกรด0นะ เพราะว่าเบลมันเป็นเกรด1ด้วยไง จัปปี้เป็นเกรด0บอกว่า ถ้าใบนี้ลงช่อง guardian เราสามารถเปิดกองหาอะไรก็ได้ลงหลุมใบหนึ่งซึ่งก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้ อ่ะเกิน ใส่ดอ PG นะครับ4ใบ ใส่คริเก่า4ใบนะฮะเป็น บัญชีน้ำวนยัตโซจั่วสุดเก่ง ถึงพีมิกจะโดนปลด restrict แล้วก็ยังคุณพ่อติดไปแค่2ใบนะครับ เพราะว่าที่เต็ม <laughs> ไม่งั้นคุณจะมีแค่ trigger 5,000 8ใบเลยนะคุณพ่อคิดว่ามันเยอะไป คุณพ่อใส่ trigger 5,000แค่4ใบพอเอ้ยแค่6ใบพอนะฮะ skill Hollow นะครับ skill ล่าง G break 1เมื่ออยู่นี้เข้าช่อง rear guard จาก drop ถ้าอยู่ในนี้ติดสภาพ Hollow เลือก1ตัวบวก10,000แล้วก็เมื่ออยู่ในถูก retire จากช่อง rear นำกลับเข้ากองและสับกองนะครับ ก็รีไซเคิลมี2ใบมันก็ยังรีไซเคิลได้นะ แล้วก็ไปใส่คีใหม่2ใบนะฮะ แล้วก็ใส่ฮีนใหม่หมดเลย4ใบ อ่ะผีน้อยเบล บอกว่า van ขอในโรสก็นี่ไงในโรส4ใบนะฮะ เป็น PR ในโรสนะ มันหาตัวมาแทนมันยากมากเลยเพราะว่าถึงแม้มันจะไม่มีในโรสมาบวกให้5,000แล้วก็ยังเก่งอยู่ดี เพราะว่าชุบ blast 1มันชุบเต็มบอร์ดได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆ skill active once per turn นะครับ เมื่อactive once per turn counter blast 1หงายตัวมันเองสามารถเลือกการ์ดจากหลุมลงช่อง rear guard ตามการ์ดที่หงายใน G Zone บวก1ฉะนั้นถ้ามีการ์ดหงายใน G Zone 3ใบ เราจะชุบได้4หรือมี2ใบชุบได้3แล้วก็ถ้าเราชุบได้3ใบหรือมากกว่าตัวมันจะบวกคีด้วย skill ล่างเราไม่ได้ใช้นะ skill auto เมื่อเริ่ม Battle Phase ชี้ unit ตามจำนวนในรถในหลุม ตัวที่ชี้จะบวกตัวละ5,000ก็ deck นี้ไม่ได้ใช้นะเพราะว่าไม่มีในรถในหลุมนะ ไม่ได้ใส่ในรถเกรด3ไว้นะครับ stride แรกถ้า soul เราเยอะก็แนะนำว่าให้กดเป็นกัสเหมือนเดิม เมื่อเข้าช่อง Vanguard counter blast soul blast หงายตัวมันเอง เลือกการ์ดใน soul ไม่เกิน5ใบส่งลง drop zone แล้วก็ชุบตามจำนวนการ์ดที่ส่งลง drop blast 1 soul 1ก่อนแล้วก็ชุบแล้วก็ส่งอีกไม่เกิน5เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะปูเต็มบอร์ดคุณต้องส่งการ์ดลงหลุมจาก soul ลง drop 6ใบ เพราะฉะนั้น stride แรกเนี่ยเขาจะมาฟาร์มมือก็ถ้าใช้กัดก็คือมี soul เยอะไอ soul ที่เยอะมันก็จะมาจาก คีจั่วก็จะเอาคีจั่วออกแล้วก็ชุบคีจั่วใหม่แล้วก็เอาออกแล้วก็เอามายัดจั่วมาอีกรอบหนึ่งนั่นเอง แล้วก็ตัวที่ชุบมาจาก skill ของมันจะบวก 1,000 ตาม G zone ที่หงายหน้าก็บวกตัวละพันเท่านั้นเองไม่ได้เยอะมากก็แต่ว่าเอามาเป็น engine จั่วมากกว่านะฮะ เนโกซองก้าเนโกซองก้าก็เป็นตัวปิดที่ค่อนข้างจะเก่งมากอีกตัวหนึ่ง เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่นี้โจมตี counter blast 1หงายตัวมันเองทิ้งมือ1ใบ สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเปิดเอา top deck 4ใบ ส่งลงหลุม แล้วก็เอาการ์ด1ใบใน drop zone อะไรเนี่ยส่งการ์ด1ใบลง drop zone สับกองแล้วก็ส่งการ์ดจาก drop zone 1ใบลงช่อง rear ตัวมันจะบวก 5,000 ต่อ G zone หงาย1เพราะฉะนั้นมันจะเป็น stride 3 stride 4นู่นเลยซึ่ง ถ้าถึงก็ใช้ก็เป็นค่อนข้างจะการันตีปิด แน่นอนว่าไปชุบอะไรไปชุบแฟงเก้นแฟงเก้นบวกพลังมหาศาลห้าม PG นั่นเองนะครับ สมมุติว่าต้นเกมเราไม่ได้ทั้ง ลุนเชดไม่ได้ทั้งโรเมริโอไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเลยหลุมเราไม่มีอะไรน่าเกลียดมาก โอบาเดอาก็ยังเป็นตัวที่คุณพ่อติดไว้อยู่นะครับ เมื่อเข้าช่อง van เอา ค้นหาการ์ดจากกอง3ใบลงหลุม แล้วก็ถ้า ตัวที่ลงหลุมติด hollow ใช่ไหมขอดูก่อนที่จะไม่ได้แล้วไม่ได้ใช้นาน ตัวที่ลงหลุมมีติด hollow 2ใบหรือมากกว่าจะได้ชุบตัวที่ติดผีน้อย1ใบมาต่อตูดมันนะครับ G เบก8นะ deck นี้เป็น deck ที่ G เบก8เก่งนะครับ ก็ติดไว้นะจริงๆถ้ามี2ใบก็แนะนำว่า2ใบเลยนะ เมื่อเข้าช่อง van เลือกการ์ดจาก drop ไม่เกิน5ใบ call ลง rear ที่แตกต่างกัน unit เหล่านั้นบวก10,000จบ turn retire บวก10,000หมดเลยก็ อย่างที่บอกแฟงเก้น แก๊สดากอน แต่ว่าอันเนี้ย G เบก8มันจะค่อนข้างใช้ยากเพราะว่า ในรถที่มันเก่ง G เบกเพราะว่ามันมีไอ ตัว boost ที่เป็นอะไรนะเนโกอะไรวะ อะไรสักอย่าง ที่เป็นตัว boost van ติดในรถ blast 1เชือดชุบใหม่นั่นแหละมันทำให้ deck มันยิ่งเก่งขึ้น อันนี้มันไม่มีไงเพราะฉะนั้นมันก็เลย ค่อนข้างที่จะใช้ยากนิดหนึ่งนะฮะ ใส่จิกา GFC 04ไว้2ใบนะครับ เมื่อเข้าช่อง Guardian soul blast 1 เลือกการ์ดจาก drop zone ที่เกรดแตกต่างกัน2ใบ call ลงช่อง guardian ก็ PG ก็ได้ PG แล้วก็ทิ้งมือ เพราะว่า PG ใหม่มันไอ PG เนี้ยมันไม่ต้องขอจากมือนี่ ใช่ มันบอกแค่ว่าเมื่อลงช่อง guardian แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบก็เป็น PG ได้เลย หรือไม่อยากเสียมือก็ไปเอาฮิวกับเกรดหนึ่งก็จะกาด30,000 45,000 GFC 03นะครับ เมื่อเข้าช่อง guardian โม่ top 2บวก5,000คนนี้จริงๆก็เอามาให้ GFC 04หงายแล้ว เพราะว่า combo มันไม่ได้ใช้แล้ว combo มันต้องใช้กับไนโรสนะครับ เมื่อช่อง guardian counter blast 1เลือก retire rear 1ใบ ค้นหาการ์ดที่ติดผีน้อย call ลงจาก drop zone call ลง rear ที่ไม่มี unit อยู่ unit นี้บวก10,000ก็ไม่ได้ใช้แล้วแบบมันใช้กับในรถ retire ปุ๊บ retire ในรถ ชุบผีน้อยมาหนึ่งตัวในรถโม่หลุม3แล้วก็ไปชุบตัวที่ถูก retire มาก็ไปชุบไอ ตัวที่ลงมาบัสโซชุบหลุมอีกทีหนึ่งก็ไปชุบโครงกระดูก หรือไปชุบตัวเริ่มอะไรพวกนี้มานะฮะ ตัวนี้จาก GCHB 03เป็นตัวกัดหนานั่นเอง เข้าช่อง guardian soul blast นะครับ ถ้าใน drop zone มีการ์ด5ใบบวก shield 5,000มี10บวกอีก5,000มี15บวกอีก5,000ก็บวกไป30,000ถ้ามีหลุม15ใบ soul 1หลุม15บวก10,000แล้วก็ใส่ แน่นอนว่าใส่ protect ไว้ด้วยนะครับ deck นี้เล่นเร็วได้ไหมมันก็พอสมควรนะ ชึบ กลูนัส แน่นอนว่า ถ้าจะให้ดีมันก็ต้องเริ่มที่ โรมิโอสุดหล่อโรมิโลนะครับ กูนัสไม่ต้องเอาลงจาก soul ก็ได้เพราะว่าเราค่อนข้างจะใช้ stride แรกเป็น stride แรกเป็นตัวอะไรนะลืมชื่อ เป็นกัสมันถอด soul ทิ้งอยู่แล้ว แล้วก็โม่หลุม3เอามือหนึ่งใบยัด แล้วก็โม่หลุม3ใช่ไหม แล้วก็เอาจากมือจากหลุมขึ้นมือหนึ่งแล้วก็ตีไปไม่มีอะไร แล้วก็ขึ้นสอง ขึ้นสองให้ดีก็แน่นอนว่าต้องขึ้นเป็น พวก ลุนเชด หรือว่า ลุนเชดอยู่ข้างแล้วเอา ไอ้พวก อะไรดี ลุนเชดนั่นแหละลุนเชดอยู่แวนนั่นแหละง่ายดี แล้วก็เอาไอ้นี่อยู่ข้างแล้วกันเนโกรุ เนโกรุบอกให้ติด hollow นะครับ ตีอะไรจะได้ตายหรือเก็บไว้เสพก็ได้ มันแห่ได้ ตีโม่หลุม โม่หลุม2บวก4,000เช็คได้ลงข้างนี้ตีต่อ เก็บไว้ต่อก็ได้ไม่ต้อง hollow ไว้ก็เสพทิ้งไปนะฮะ แล้วก็ มีไอ้นี่ก็โยนโยนมากาดให้หมดไปนะครับ เพราะว่า skill มันเกิดจาก drop zone ขึ้น3ก็เล่นเหมือนในรถแหละจริงๆ ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ วิธีเล่นเหมือนกันในรถเปรียบเลยนะฮะ อ่ะ แล้วก็ stride ด้วยสคัดดากอน ทิ้ง stride ครับ อย่างที่บอกว่าใน soul เราในหลุมเราครบไหมถ้าหลุมเราโอเคแล้วแต่ว่า soul อย่างเงี้ย soul อย่างนี้เราก็ไม่ต้องไปนี่มันแล้วก็เอาในโรสก็ได้หรืออยากจะเอาตัวเริ่มออกก็เอา ถ้าเอาตัวเริ่มออกก็เอาไอ้นี่มาก็ได้อะกัสมันก็จะค่อนข้างจะไร้สาระไปหน่อยเพราะว่าถอด soul มาแค่1ใบเพื่อกด skill กัสแล้วก็ถอดมา2แล้วก็ชุบหลุม ชุบมาชุบเอาไอ้นี่มาก็ได้เพราะว่าจะได้แรงหน่อยแล้วก็ชุบแก๊สดากอนเพราะว่าชุบได้2ตัวใช่ไหมบวกตัวละ1,000แค่นี้เองแล้วก็มันไม่มีอะไรอ่ะมันหลุมมันน้อย ก็อันนี้ตีโม่ไป2ข้างนี้ก็จะได้เพิ่มพลังอีก2ก็ตามที่บวกแล้วก็ตี stride out ตาอันนี้ตีเสร็จแล้วตายนี่ยังค้างบอร์ดไว้อยู่ แล้วก็ขึ้น turn ใหม่ก็ถ้าหลุมเราโอเคแล้ว เราจะ ride ทับใหม่รอบนึงก็ได้เพราะที่จะเอา protect ขึ้นมือแล้วก็ stride นะ stride เป็นไนโรส ไนโรสตอนนี้มันจะเก่งขึ้นแล้วเพราะว่าในหลุมเรามี ในหลุมในทั้งในหลุมด้วยเพราะว่ามันเป็น stride 2แล้ว เราน่าจะกาดไปเยอะ แล้วก็อะไรพวกนี้ออกไปเยอะแล้ว อ่ะแล้วก็กด skill ในโรสนะ ชุบ ชุบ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 สมมติหลุมเรามีโอเคแล้วเนอะแล้วก็ชุบสมมติเรามีประมาณ10ใบแล้วกันอ่ะ มันถ้าเราไม่ปา G zone เลยใช่ไหมเราก็จะ ชุบได้4ใบ เพราะเรามีหงายอยู่3เราก็ชุบได้4ใช่ไหมแล้วก็ชุบพยายามชุบตัวเริ่มมาก่อนเพราะว่าไม่เหมือน มันเรียกมาทีหลังไม่ได้แล้วนะมันต้องชุบก่อน เพราะฉะนั้นเราก็ชุบตัวเริ่มมาชุบโรมิโอมาก็ได้หรือ มีอะไรอีกอ่ะ อันนี้อยู่ไหนนะเกรด3ของเรา อ่ะโคลัมบาย แล้วก็มี ไนสตอมอ่ะ3ใบ ประมาณนี้ อ่ะตีก่อนหรือข้างนี้ไม่ชุบอันนี้ชุบเป็นแก๊สดากอนไปเลยก็ได้จบๆไป ตี เสร็จตาย ข้างนี้ตีต่อ บาส1ชุบแก๊สดากอนมาใหม่ ตี ลงข้างนี้ตี เลือดมันน้อยแล้วแหละไม่ต้องห่วงเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเด็กอันนี้ละ อ่ะ stride out stride out ก็ hollow เอ้ยไม่ใช่ hollow นี้ตาย ไอ้นี่ hollow ตายหงาย2 dam รอขึ้น turn ใหม่สมมติ turn นี้เราอยากจะปิดเขาแล้ว stride เป็นไอ้นี่เลย stride เป็นเนโกซองก้าเลย อ่ะ แล้วเราก็ลงสนามไปไล่ตีเขา สมมติยังอยู่นะ ก็ไล่ตีเขามันต้องใช้ blast 2นะเพราะฉะนั้นระวังใช้ blast 1นะระวัง blast ด้วยตีไปแล้วชุบอะไรชุบแก๊สมาก็ได้ ผ่านมือเขาให้เยอะๆแล้วก็ตาย แล้วก็ข้างนี้ตีเสร็จ counter blast 1หงายโม่หลุม4สับกองแล้วเอาหลุม1ใบมาคอ หลุมเราสมมติว่ามันต้องมีสิไม่มีมันจะเป็น combo ได้ยังไงใช่ไหม เราสอน combo นี่เพราะฉะนั้นเราต้อง ชุบ skill อ๋อกดไม่ได้ดีกว่าก็ต้องชุบได้แค่ตัวนี้เนาะ แย่แย่มาก แสดงว่าคุณพ่อพูดผิดในตอนต้นคลิปนั้นเป็น active เพราะฉะนั้นมันต้องกดใน main phase ก็ชุบได้แค่ตัวนี้ก็จะบวกพลังมหาศาลให้มันเฉยๆ ตี ประมาณนี้เพราะว่าแกนบูมัน combo ไม่มีเลย combo อันนี้มันน้อยมากเลยมันแค่ มันไม่เหมือนกันในโรสอะในโรสมันค่อนข้างที่จะ combo เยอะแบบอันนั้นต่อต่ออันนั้นต่อแล้วก็อันนี้ต่ออันนั้นใช่ไหมอันนี้มันแค่แบบ ชุบตีชุบตีแต่ว่ามันมีประสิทธิภาพคือมันมี ไอ้สคัตดากอนเงี้ยที่มาช่วยเล่นทำให้เร็วขึ้นตีแรงขึ้น มีตัวปิดเป็นไอ้ตัวนี้ที่ค่อนข้างจะมาปิดเกมใน ลงมาปิดเกมได้เร็วง่ายขึ้น ก็เท่านั้นเองนะกับแกนบูซึ่งอาจจะมีพูดไม่เยอะเพราะว่า อย่างที่เห็นนะมันก็แบบ มันเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะพึ่งหลุมแบบมากๆอ่ะ แล้วถ้าหลุมเราดีมันก็จะเก่ง ต้องลองฝึกมันเป็นเด็กที่ต้องลองฝึกจริงๆแล้วก็ต้องพึ่งดวงพอสมควรนะเพราะว่า หลุมมันไม่เอื้ออำนวยให้เรานะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับแกนบูวันนี้อาจจะคุณพ่ออาจต้องขอดูก่อนอาจจะทำในโรสที่เป็นพรีเมียมให้เสริมของใหม่ แต่ว่าต้องไปขอลองจัด deck ดูก่อนช่วงนี้ถ้ามีเวลาจัดเดี๋ยวก็ลองจัดให้ดูนะครับ มันจะเล่นได้ดีขึ้นกว่านี้หน่อยนึงแต่ต้องยอมรับนะว่า มันจะไม่มี protect และมันจะยืนแค่ 11,000 จะเหนื่อยในขารับมากๆเหมือนกับเล่นพวกบิ๊ก เกโดล่าเหมือนกับเล่นพวกลูอาร์ตอะไรพวกนี้นะซึ่งมันเล่นได้มันก็เล่นได้แต่ว่ามันแค่เหนื่อยเฉยๆโอเคนะฮะแต่มันก็ได้คือมันได้คือลูกเล่นในการ stride skill ในการ G-Break 2อะไรพวกนี้ขึ้นมาแทน ก็ไว้เผื่อถ้าทำก็จะอัดให้ดูแล้วกัน วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชม ช่วงนี้โควิดยังระบาดเยอะอยู่ก็ เล่นผ่าน Discord เล่นผ่านออนไลน์ไปก่อนอย่าเพิ่งไปร้านนะถ้าไปร้านจริงๆ ซื้อของอะไรกลับมาก็พกแอลกอฮอล์ล้างมือให้สะอาดแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะฮะ สวัสดีครับ